ข้อดีของการปลูกผักพายน้อยมันคือหยังแม่
โอ้ยสร้างรายได้ดีคักอยู่แม่ว่า ปลูกหยังมากก็บ่คือมันอือเฮ็ดมากก็ได้ขายบ่มีเงินนี่ว่าซั่นก็ได้โลดมื้อนี้เพิ่นโทรมาจั่งซี้ก็สิได้โลด สองพัน เฮ็ดไว้ให้เพิ่นสี่สิบโลเพิ่นก็ได้เงิน สองพัน โลดมื้อบ่ได้ก็มื้อละพันคันมื้อหมานมื้อพี่น้อง เอฟ ซี มายามมาเอาไปปลูกมื้อ สี่พัน ก็ได้
อืม
มื้อจังหนึ่งเพิ่นมายามมาหยังเพิ่นสิอะลกลกลกใส่ถุงถุงละร้อยละร้อยให้เลยจ้ะ
ครับ
แม่ก็ว่ามันดีคักหมู่ลูกมาโปรโมทให้นั่นโอ้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆ <laughs> ที่คนได้เห็นได้เบิ่งกะสั่นแม่ก็บ่มาฮอดมื้อนี้ดอกหันลำพังแต่คลิปเจ้าของก็แนวๆอยู่นี่ล่ะเพิ่นก็เห็นอยู่มันหังบ่หลาย มันก็ดีเทิงได้กินได้ใช้ เทิงเฮ็ดก็บ่เมียบ่ล้าเพราะปานใดบ่ได้ลงแฮงลงทุนประหยัดรายจ่ายเติบอยู่ปุ๋ยก็หมดสอบเดียวแม่ก็แล้วนี่ใช้เนี่ยที่ก็ บ่หลาย เรื่องข้อดีของมันบ่ได้ไปเฮ็ด หมดทีบหมดเอา <laughs> ขายหยังก็บ่คือมันขอบคุณผักพายน้อยเด้อผักพายน้อยแม่ยายก่อนขอขอบคุณหลายๆ <laughs> ที่เป็นเงินเป็นคำสร้างรายได้ให้ลูกให้หลานได้เรียนหนังสือ ได้จบได้ซื้องัวซื้อควายเต็มคอกคือแม่ว่านั่นล่ะ